คุยกันต่อครับ
ครับ
ค่ะ
<laughs> ของขวัญอะไรน้องเหน่ง
ของขวัญเยอะเลยค่ะ เอาเรื่องของขวัญก่อนนะคะอ่ะ
ครับ
เริ่มต้นจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้มีของขวัญอยู่หลายอย่างเลยค่ะ ได้ข้อสรุปหมดทุกโครงการแล้วนะคะ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาค่ะ บอกว่าก็ได้ข้อสรุปแล้ว แต่ว่าคงจะต้องทำหนังสือชี้แจงนายกก่อนนะคะ แต่ว่าโครงการที่เป็นของขวัญที่จะได้เห็นได้ชัดก็คือ ศูนย์ดำรงธรรม เรื่องของการจัดการขยะ การบริหารงานด้วยความโปร่งใสขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็งานในแต่ละกรมในสังกัดอย่างเช่นกรมที่ดินนะคะ ก็จะมีความโปร่งใสมากขึ้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้
อืม <laughs> เราเพิ่งพูดไปเลยนะ
มีผลโหวตชัดเจนเลยว่ากรมที่ดินนี่แหละ เป็นตัวงาบเลยแหละ
เป็นแชมป์ อืม
<laughs> นะคะ ซึ่งก็จะรณรงค์ให้เน้นการให้บริการด้วยความรวดเร็วโปร่งใสบริการด้วยใจนะคะ ในเรื่องของถนนเลียบแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นของรัฐบาลขั้นต้นอนุมัติหลักการไปแล้ว รัฐบาลก็ได้ให้กระทรวงมหาดไทยประสานกับเจ้าของพื้นที่ เพื่อเสนอความเป็นไปได้ ซึ่งเป็นแนวคิดขั้นต้นค่ะ ขั้นต่อไปก็จะเป็นการตั้งคณะทำงานกำหนดกรอบการทำงาน จึงจะสามารถบอกได้ว่าสามารถทำได้ที่ไหนออกแบบยังไงใช้งบเท่าไหร่นะคะ ต้องรอสักระยะหนึ่ง ส่วนเรื่องของไบค์เลนทางจักรยานที่ทุกคนใฝ่ฝันว่าอยากจะให้มีเหลือเกิน ท่านก็บอกว่าได้ร่วมดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วกับทางกรุงเทพมหานคร หลังวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมน่าจะมีการเปิดโครงการไบค์เลนอย่างเป็นทางการค่ะ
คืออันนี้น่าสนใจเพราะว่ากรุงเทพมหานครก็อยากทำอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถนนในกรุงเทพเนี่ยมันไม่ได้เป็นของกรุงเทพ <laughs> มันต้องประสานกับมหาดไทยและ
อืม
ครับ
หน่วยงานอื่นอีกมากมายฮะ
อืม
อ่ะเปิดไปละเปิดไปกล่องนึงแล้วเอาผมเปิดอีกกล่องหนึ่งนะ
ครับ อืม
ค่
ฮะ
จากพมนะครับพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับพมเนี่ยแหละนะครับบอกว่าวันที่สิบสามธันวาคมพรุ่งนี้สินะครับพมจะเปิดตัวของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนซึ่งจะมีกว่ายี่สิบโครงการนะเช่นศูนย์เปิดรับเรื่อง
ะ
ศูนย์ศูนย์เปิดรับแจ้งเรื่องความรุนแรงที่มีการปรับปรุงให้ประชาชนเข้าถึงการบริการของรัฐนะครับ มีการวางระบบช่วยเหลือประชาชนด้านต่างๆให้สะดวกมากขึ้นนะครับมีการเปิดเว็บไซต์หญิงไทยไปทำงานต่างประเทศบ้างนะครับให้สามารถร้องเรียนช่วยเหลือได้นะครับนี่เพิ่มเบี้ยเลี้ยงคนพิการจากห้าร้อยเป็นแปดร้อยด้วยนะแล้วก็ลดดอกเบี้ยลงจำนำด้วยนะนะครับรวมถึงของที่หลุดจำนำราคาถูกก็จะขายได้ซ่อมบ้านผู้มีรายได้น้อยโอ้ของขวัญเยอะจริงๆนะ
อืม ค่ะ
โอ้อยากซื้อมาก
ครับพม
เพียบ
เนาะ
เลยแหละของหลุดจำนำ
เลยอ่ะ
นะครับอืมอันนี้น่าสนใจมากเลย
เนี่ย
อ่ะไปฟังเสียงเจ้ากระทรวงดีกว่านะพล
ครับ
ค่ะ
ตำรวจเอกอดุลนะครับ
มีหลาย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 ชิ้นนะหลายชิ้น
ค่ะ ค่ะ มีการวางแผน
ก็ตั้งแต่การการ ก็คงจะ kick off ใน วันพรุ่งนี้ครับ ก็มีหลายเรื่องครับตั้งแต่การเปิดศูนย์
อือฮึ
เกี่ยวกับการ รับแจ้งเรื่องความรุนแรงครับ ซึ่งเรามีการพัฒนาปรับปรุงเรื่องศูนย์หนึ่งสามศูนย์นะครับ ที่จะให้ประชาชนเข้าถึงการบริการของรัฐ ด้านความรุนแรงด้านการช่วยเหลือ เยียวยาต่างๆครับนี่ก็เราได้วางระบบใหม่การ ให้ง่ายเข้ามีการปรับ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานเกี่ยวข้องและการเข้าช่วยเหลือที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็มีช่องทางที่ให้ทาง ผู้หญิงที่ไปทำงานต่างประเทศได้มีการร้องเรียนก็มีการเปิดเว็บไซต์นะครับ นอกจากนั้นก็ยังดูเกี่ยวกับการ เพิ่มเบี้ยคนพิการนะครับซึ่งเราได้ลงนัดแล้วเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ จากเก้าร้อยบาทเป็นเป็นแปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็ยังมีการ ลด ดอกเบี้ยลงจำนำ ซึ่งผู้ยากไร้มาใช้บริการก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการ ประมูลของที่จากโรงจำนำในราคาถูกนะครับแล้วก็มีการมอบ เกี่ยวกับเอกสารสิทธิ์ทางที่ดินที่พม.รับผิดชอบอยู่ การซ่อมการซ่อมบ้านผู้ยากไร้นะครับ อันนี้ก็หลายรายการ
คือตอนนี้เนี่ยเขากำลังรวบรวมมาตรการต่างๆเนี่ยเป็นเป็นรวมๆเลย
ค่ะ
เพราะว่า
ครับ
เขาจะแถลงร่วมกันของรัฐบาลนะ คือพอรวมปั๊บเนี่ยก็แถลงวันที่
อืม
ยี่สิบห้า คริสต์มาส
อ๋
อืม
ซันตาคลอส
อ
เป็น
แจกเลยนะครับ
เปิดกล่องพร้อมกันเลยใช่ไหม
ซานตาคลอส
วันที่ยี่สิบ
คะ
บิ๊กตู่ต้องติดเคราขาว
สี่นี่ ใช่ ยี่สิบสี่ นี่ก็แถลงผลงานก่อน
ๆ อ๋
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อ
ค่ะ
แล้วก็เอ๊ะทำงานไม่เท่าไหร่ก็แถลงผลงานแล้วเนาะ
อืมแต่ก็
ไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ
โอ้ แต่ท่านทำงานไม่เท่าไหร่แต่
ทำไมไม่รอสักปีกว่าค่อยแถลง
แต่ผลงานเยอะนะคะพี่
ครับ โอ้ถ้าใครสนใจวันนี้ไปดูกรุงเทพธุรกิจนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ครับ
แล้วก็หน้าหนึ่งมั้ง แล้วก็ในในชั้นสุดสัปดาห์ก็มีลงเป็นกราฟิกนะ ผลงานเยอะแน่นเลยกราฟิกสงสารคนทำมากเลย
ครับ
อื
อืม
แน่นแน่นเฟรมเลยนะครับ
ม <laughs> ผลงานเยอะจัดเลยนะคะ
นะแล้ววันที่ยี่สิบห้า เนี่ยก็แถลงร่วมกันทุกกระทรวงนะครับเป็น
ค่ะ
พอดีวันก่อนมีคนถามเรื่องเบี้ยคนพิการวันนี้ก็
เป็นของขวัญ ครับ ได้ละเพิ่มละนะครับ
ชัดเจนขึ้นมาแล้วว่าเพิ่มเป็นแปดร้อยนะครับ
อ่า ค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งกล่องค่ะ โอ้โหนานๆจะได้ยินเสียงได้เห็นหน้าท่านสักทีนะคะ
อืม ได้ยินชื่อสักที
<laughs> คุณกอบการวัฒนาวรางกูลก็เตรียมของขวัญปีใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะ เริ่มจากนักท่องเที่ยวชาวไทยก่อนนะคะ ทางกระทรวงร่วมกับสมาคมธนาคารไทย จัดการยกเว้นค่าธรรมเนียมในการกด เอ ที เอ็ม ค่ะ ถ้าคุณไปกดข้ามธนาคารหรือว่ากดต่างพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยนะคะ ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมในช่วงของวันหยุดปีใหม่ก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ห้าเจ็ด ถึง สี่ มกราคม ห้าแปด แล้วก็ยืนยันว่าเงินจะไม่หมดตู้ เอ ที เอ็ม แน่นอนนะคะ แล้วก็ได้ร่วมมือกับปตท.จำกัดมหาชน จะใช้สถานีบริการน้ำมันในถนนสายหลักเป็นศูนย์ข้อมูลการท่องเที่ยวในระยะใกล้ก่อนถึงจุดหมายปลายทางโดยเฉพาะโครงการในพระราชดำริใน สิบสอง เมืองห้ามพลาดเนี่ยพี่ปู่น่าจะชอบมากเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีมาตรการลดหย่อนภาษีค่ะใครที่ไป
คือชอบอันเนี้ยแต่ไม่ชอบปตท ปกติใช้เป็นที่ฉี่เท่านั้นครับ
<laughs> แล้วก็เรื่องของการลดหย่อนภาษีนี้ทุกคนติดตามกันนะคะ ใครไปเที่ยวอย่าลืมขอใบเสร็จแล้วก็เก็บเอาไว้ได้ดีเอามาลดหย่อนภาษีได้นะคะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครค่ะ
อืม
ใบเสร็จที่ต้องดูดีๆ เป็นใบเสร็จตามกฎหมายมีชื่อมีอะไรต่ออะไรมีทะบงทะเบียน
อืม เออ
สลิปได้ไหมเกิดไปซื้อของแล้วเป็น
เออ
ไม่ได้ครับ
สลิปไม่ได้ใช่ไหมเออ
ไม่ได้
ต้องเป็นใบเสร็จ
ชัดเจนนะไม่ได้นะครับอ่า
โรงแรมเท่านั้นเป็นที่พักเท่านั้นนะคะ
ใบเสร็จของโรงแรม
ครับอืม
อ่านะคะ
เป็นโรงแรมที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ
ครับ
อ่า
และใบเสร็จต้องเป็นใบเสร็จเต็มรูปแบบ
อ่า
ค่ะ ตรวจ
อืม
อืม
สอบกับทางโรงแรมด้วยนะคะ
ครับ
ในพื้นที่กรุงเทพค่ะ รถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที จะให้บริการถึงตีสองในคืนเขาดาวค่ะ ส่วนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ทางททท.ร่วมกับบริษัทประกันภัย เปิดให้มีการซื้อประกันผ่านเว็บไซต์การท่องเที่ยวได้โดยเฉพาะประกันอุบัติเหตุแม้อยู่ในช่วงกฎอัยการศึก
อืม
ยืนยันว่ากฎอัยการศึกไม่มีผลต่อการท่องเที่ยว ในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาตัวเลขนักท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนการที่นายกอนุญาตให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงปีใหม่ก็เน้นย้ำว่าต้องมีมาตรการควบคุมให้มากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของเมาแล้วขับ และก็การห้ามขายเหล้าเถื่อนค่ะ
เอ๊ะทางด่วนบุรพาวิถีจะเปิดฟรีไหม
คือมันมี อันนั้นฟรีอยู่แล้วครับเขา
ฟรีปกติ
ฟรีอยู่แล้วเนาะ
ประกาศก่อน
อยู่แล้ว
ผมต้อง
หน้านี้แล้ว
ใช่ค่ะ
ไปทางนั้นนะ
ครับ
ค่ะ
ฟรีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
อีกสักกล่องไหมกล่องนี้กล่องใหญ่มากเลย
ครับ
นะครับคุณหมอรัชตะนะครับ
โอ้กล่องใหญ่
โอ
ศาสตราจารย์
มากจริง
กล่องให้ ญ่ศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะ รัตน
รัชตะนาวิน
รัชตะวา นาวินนะครับรัฐมนตรี
ค่ะ
ๆอ่า
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เปิดงานสัปดาห์มอบของขวัญปีใหม่นะครับสองห้าห้าแปดซึ่งจะมอบให้ประชาชนที่อยู่ในเขตสุขภาพที่เก้า เขตนครชัยบุรีซึ่งประกอบด้วยสี่จังหวัดนะ มีโคราชชัยภูมิบุรีรัมย์และสุรินทร์มีประชากรทั้งหมดรวมหกล้านกว่าคนนะครับหลังจากนั้นก็ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลมหาราชนครศรีนครราชสีมานะครับเยี่ยมชมการผ่าตัดต้อกระจกนะครับหน่วยบริการผู้ป่วยระยะท้ายชีวิตรายงานทันตกรรมฝังรากฟันเทียมเพื่อเป็นฐานยึดฟันเทียมให้แน่น ไม่มีปัญหาหลุดขณะใช้งานอันนี้ นะครับไปตรวจงานแล้วก็คุณหมอรัชตะบอกว่านะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้กระทรวงสาธารณสุขได้จัดเตรียมงานบริการในด้านสุขภาพมอบเป็นของขวัญให้ประชาชนทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะ และ จำนวนหกโครงการฟรีๆนะครับหนึ่งเนี่ยนะครับโครงการรากฟันเทียมพระราชทานเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งเป้าว่าใส่ฟันเทียมให้ผู้อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปที่ไม่มีฟันจำนวน สามหมื่นห้าพัน คน และฝังรากฟันเทียมให้ผู้ที่มีปัญหาฟันเทียมหลุดขณะเคี้ยวอาหารจำนวน แปดพันสี่ร้อย คนดำเนินการในโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปทั้งในและนอกสังกัด สองร้อย แห่งเนี่ยใครอยู่ในข่ายก็ไปติดต่อดูนะครับ
อยากอายุไม่ถึงอะแต่อยากได้
สอง
อยากทำใช่ไหม
<laughs> นะครับ
เพราะว่าปัจจุบันนี้งานทันตกรรมเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูง
อ่า
แพงใช่
สำหรับประชาชน
ครับ
ค่ะ
แต่โครงการนี้ก็ทำมานานแล้วนะครับ โครงการรากฟันเทียมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติในหลวงเนี่ยและเป็นประโยชน์กับผู้สูงอายุมากครับ
ครับอ่ะ
ทีนี้ในต่างจังหวัดเนี่ยเข้าไม่ค่อยถึง อันนี้ก็ถือเป็นของขวัญที่ดีมากเลยนะครับ
ครับ อ่ะ
ค่ะ
โครงการต่อมาโครงการที่สองนะโครงการคุ้มครองคนไทยจากโรคร้ายด้วยวัคซีนป้องกันโรคคอตีบ บาดทะยักเนี่ยนี้แก่ประชาชนที่อายุ ยี่สิบ ปีถึง ห้าสิบ ปีอันนี้คุณปู่ได้แล้ว
อันนี้ถึงแล้วครับ
นะครับมีจำนวน ยี่สิบแปด ล้านคนนะครับและฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดในเด็กด้วยนะ
ฮะ
อายุ สอง ปี หก เดือนถึง เจ็ด ปีนะรวม สาม ล้านกว่าคนนะครับที่โรงพยาบาลในสังกัดทุกระดับและที่ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองรวมกว่า
ค่ะ
หนึ่งหมื่น แห่งเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา
อ่
ปีหน้านะ
นะ
า
ครับโครงการที่สามก็ดีๆนะครับจะตรวจคัดกรองผู้สูงอายุที่มี
ครับอ่า
เก้า ล้านกว่าคนทั่วประเทศเพื่อจำแนกกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือดูแลตัวเองได้ต้องพึ่งพิงบุคคลอื่นคอยดูแลโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ติดบ้านแล้วก็ติดเตียง
อืม
โดยจะจัดทีมเจ้าหน้าที่ไปให้การดูแลถึงบ้านเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ โครงการที่สี่อันนี้ดีมากๆ โครงการแก้ไขปัญหาผู้ที่สายตาพิการจากต้อกระจกค่ะ จะตรวจคัดกรองผ่าตัดเปลี่ยนใส่เลนตาเทียมให้กับผู้ป่วยกลับมามองเห็นได้ตามปกติ จะทำในศูนย์โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปแล้วก็โรงพยาบาลชุมชนด้วยค่ะ
แล้วก็
ครับกล่องกล่องที่ห้าเนี่ยนะครับเฉพาะของกระทรวงนี่นะโครงการพัฒนาทีมหมอประจำครอบครัว
ครับ
ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือนทั่วประเทศนะครับเพื่อสร้างความใกล้ชิดการดูแลสุขภาพทุกครอบครัวจะมีหมอประจำทั้งให้การดูแลและเป็นที่ปรึกษาประดุจเป็นเครือญาติว่าอย่างนั้นเลย
อื
อืม
หมายความว่าหมอนี่จะไปดูแลเอ๊ะดีมาก
ม หมอใกล้ชิดเลยนะคะกับ
ครับดีมาก
ครับ
ครอบครัว
ดีมากเพราะว่าแทนที่จะรอให้ป่วยก่อนเนี่ยถ้าหมอไปดูแลเนี่ยอาจจะป้องกันไม่ให้ป่วยได้
ค่ะ อ่า
และหลักการที่สำคัญก็คือว่า
นะครับ
หมอประจำครอบครัวเนี่ยจะมีประวัติการรักษาพยาบาลการเจ็บไข้ได้ป่วย
อืมครับ
อืม
ของครอบครัวนั้นๆอยู่มันทำให้สามารถติดตามนะครับสอบถามหรือตามตัวว่าถึงเวลาต้องมาฉีดวัคซีนนู่นนี่ยานู่นนี่มันทำให้การดูแลด้านสาธารณสุขนะและสุขอนามัยเนี่ยมันต่อเนื่องมากนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
ครับครับ
อ่ะสุดท้ายค่ะโครงการจัดตั้งหน่วยประคับประคองดูแลผู้ป่วยในระยะสุดท้ายของชีวิตทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็ที่บ้าน
ครับ
เพื่อบรรเทาความทุกข์ทรมานผู้ป่วยก่อนเสียชีวิตเพิ่มกำลังใจให้กับญาตินะคะ ซึ่งจากการไปตรวจเยี่ยมที่เขตสุขภาพที่เก้าก็พบว่ามีความพร้อมที่จะให้บริการมอบเป็นของขวัญให้กับประชาชนแล้วค่ะ
ครับอันนี้ก็แค่สามกระทรวงก่อนนะออเดิร์ฟออเดิ
อืม ครับ
โอ้โหเพียบเลยอ่ะ
ร์ฟวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยรอฟังนะครับจะมาแบบชุดใหญ่นะ
อ่า
อืม
ลุงตู่จะใส่หนวดใส่เขาปีนลงมาจากหลังคา
จะฟังทันไหมนั่นน่ะ โฮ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 
จะมีหมวกแดงไหมอ่ะ
ทำเนียบแล้วก็แถลงข่าว
อาไปแกะกล่องความสุขของพี่น้องชาวฟ้าวันใหม่ที่ลงไปทัวร์สมุยนะครับวัน
ครับ
ค่ะ
แรกนั้นก็ไปที่ภูมิเรียงชัยยาไปตามรอยอาจารย์พุทธทาส
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปที่สวนโมกเมื่อวานนี้ก็ข้ามเรือเฟอร์รี่ไปยังเกาะสมุย
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เราก็ส่งพี่ต้นไปดูแลนะฮะดูซิว่าวันนี้มีความสุขกันขนาดไหนประมวลภาพจากกิจกรรมทัวร์ฟ้าวันใหม่ที่สมุยให้ดูกันนิดหนึ่งครับ
ครับ
ค่ะ ไปดูภาพกันเลยค่ะ
อืม
ก็นี่เป็นเริ่มต้นจากการไหว้พระใหญ่ก่อนนะคะมาถึงสมุยก็ต้องมานมัสการพระใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
ครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่วัดพระใหญ่นะคะ
อืม อ้าวฟ้าใสนะเมื่อวานกรมอุตุบอกฝนจะตกดูสิ
โอ้อากาศดี อากาศดีมากเลยค่ะ
ครับ
เมฆไม่มีเลยเนาะ โอ้
นี่ไหว้พระกันนะครับ
ค่ะเนอะเวลาเราไปเที่ยวไหนเนี่ยไหว้พระก่อนอันดับแรกเลยนะคะ
ก็คือที่ตรงนั้นมีอะไรที่ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาเนี่ยก็มัก
ค่ะ
ครับ
จะไปตั้งต้นกันที่ตรงนั้น
แล้วหลังจากนั้นค่อยเป็นกิจกรรมเฮฮาปาร์ตี้ต่อไป
รวมถึงกิจกรรมหลักของฟ้าวันใหม่คือกิน
ครับ
<laughs> ค่ะค่ะจากวัดใหญ่ค่ะเราไปต่อกันที่ศูนย์ฝึกลิงนะคะไปส
อ่า
อืม
มุยก็ต้องไปดูศูนย์ฝึกลิงอยากดูมากเลย
โอ้ยอันเนี้ยสนุกมากเลย โรงเรียนเลยอ่ะ
โอ้นี่นี่นี่ใค
โอ้ย
<laughs> อาจารย์กบ
รเอ่ยใครเอ่ย
โอ้ยพระอาจารย์กบค่ะ
ครับเออ
อาจารย์กบโอ้นี่ทีมงานค่ะ
ครับ
ครับอืม
ทีมงานตากล้องนะคะ
เห็นไหมยังเสื้อเหลืองกันอยู่เลย
โอ้น่ารักทุกคนเลยนะคะ
ที่นี่ก็เป็นโรงเรียนฝึกลิงนะครับ นอกเหนือจากการฝึกเก็บมะพร้าวแล้วก็ยังมีฝึกการแสดงเพื่อความสุขของผู้ชมด้วย
อืม
นี่ อ่ะ จดเบอร์ไว้เผื่อใครจะไปเรียน
โรงเรียนสอนฝึกลิงนะคะ
เห็นไหมฮะ
ก็ต้องมีต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวกับเกาะสมุยเป็นของคู่กันนะครับ
ค่ะนี่ก็สร้างความบันเทิงนะคะ
เห็นไหม
สู้กล้องจริงๆนะ
ครับ
น่าดูสิ
ก็ฝึกมาอย่างดี
อืม
ค่ะ
นี่
อ่าไปไหนกันต่อ
อ่าจับไม้จับมือ
ผมชื่อไข่เล็กอ่า
ผมชื่อไข่เล็ก
จริงเหรอ
ใครชื่อ
ครับ
แล้วไข่ใหญ่เป็นไง
มิสเตอร์ไก่เล็ก อ่าโอ้นี่
โอ้โห
อันนี้ที่พัก
วิววิววิว
จาก
ใช่ไหมคะ
วิว
ที่พักครับ
วิว signature นะคะ
ครับ
โอ้สวยมากเลย
ครับอืม
สวยค่ะสวยเอาหินตาหิน
อ่าเห็นตา
หินตาหิน
ยายอันนี้ก็เป็น
ยาย
ใหญ่
ครับ
สัญลักษณ์ของสมุยนะคะ
ไปสมุยก็ต้องไปตรงนี้นะครับ
สมุยก็ต้องมาดู
ดูสิทะเลสวยสวย
จากไข่เล็กมาหินตาหินยาย
นี่น่าน่าจะเป็นตอนตอนเย็นนะ
โอ้ยอากาศดีจริงๆเลยฮะน้ำทะเลใสใช่
ครับ นั่นแหละหินตาหินยายตรงนั้นครับ
เออนั่นไงหินตานะคะเห็นแวบๆอยู่นั่นนะคะ
ครับ
ครับโอ้มาถึง
ตายังแข็ง
อันนี้
เวลาแล้ว
อยู่เลย
ที่พัก
เวลาแล้วโปรแกรมหลัก
อ่า
กิน
อุ้ย
โอ้ กุ้งกุ้งกุ้ง
นี่นี่นี่กุ้งกุ้งแม่น้ำ
กุ้งกุ้งกุ้ง
โอ้โหแต่ละท่านหน้าตาสดใสมากเลยค่ะโอ้ย
นี่ไง
โอ
บาร์บีคิ
นี่ไงโอ้โห
้
ว
ดูปลาสิปลา
สงสัยจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ทุกท่านกำลังทานอาหารเย็นอยู่ไม่รู้ดูเราอยู่หรือเปล่านะคะ
ฮะกินเผื่อด้วยนะครับ
พี่ต้นพี่เก่าทานเผื่อด้วยอยากกินมากเลย
ครับ
พี่กบอยู่กับลิงแล้วคงไม่มากินละ
อืม
อากาศดีมากนะคะกุ้งเผ
ครับนี่ปิ้งกันสดๆ
กุ้งเผา
า
นะ
อืม
อาหารทะเลนี่พี่เอวิทเยนนี่คัดสรรมาอย่างดีค่ะไม่ให้เสียชื่อฟ้าวันใหม่นะคะ
แกงเขียวหวาน คือแกไป survey หลายรอบแล้วแกก็กินมาหลายรอบนะฮะ
ค่ะนั่นไงนั่นไงยืน
นั่นไง
ครับ
พุงอุ้ยอุ้ย
ยืนเหมือนยุงก้นป่องเลยอ่ะ
คราวหลังไม่ไหวให้ผมไป survey บ้างก็ได้ฮะ
พี่โอบอกขอด้วยขอ survey ด้วย
กุ้ง
เอ๊ะทำไมมีแต่กุ้งเนี่ย
ครับ
เน้นจัง
ปูเปอร์ไปไหนหมดเนี่ย
อาจจะเป็นความชอบเป็นพิเศษของตากล้อง
นี่
นี
ก็ได้อ่านาน
ไงเรา
่พี่
คุณต้น
ส่งไป
ต้น
ครับ
ดูแล
พี่ต้น
อืม
น้องหน้าตาสดใสนะ
นี่เขาไปวันเดียวนี่ผิวคล้ำเลยนะ
อ่า
ไปทะเลแค่วันเดียวนี่เขาตาม
หน้าตาสดใสกว่าอยู่ในรายการนะ
แรงกายเป็นชาวเกาะอยู่ในรายการนะพี่โอพี่ต้นคิ้วขมวด
นะ
เออพอเนี่ย
ผมแอบดูอยู่
ไปออกนะ
ข่าวมันรบกวนจิตใจไง
ครับ
นี่ไปเจอพี่
อ๋อ
อ่ะหมดแล้วเหรอ
น้องคอเดียวกันก็มีความสุขนะฮะ
หมดแล้วค่ะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวก็จะมีภาพให้ดูเรื่อยๆ
ครั้งหน้าถ้ามีกิจกรรมทัวร์ของฟ้าวันใหม่เราจะแจ้งให้ทราบต้องรีบจองนะฮะ
ครับ
ความสุขแบบนี้ไม่ได้มีกันตลอดเวลานะครับ
ครับ แล้วก็แจ้งทีมงานนะฮะถ้าเหนื่อยมากก็
อ่า
survey เนี่ยผมไปได้
เอ๊ะพี่โองาน
พร้อมพร้อม
พร้อมพร้อม
พี่โองานยุ่งไม่ใช่เหรอฮะ
เคลียร์ได้นะพี่โอเนาะ
เคลียร์ได้หมด
ไปดูอันนี้หน่อยขอแซงคิว
ค่ะ
ครับ
เคยเห็นรถบรรทุกอ้อยไหม
อืม
เห็น
ค่ะ
ตอนอยู่มัธยมเนี่ยแม่เพื่อนคนหนึ่งเสียชีวิตเพราะรถบรรทุกอ้อย
ครับ อืม
บรรทุกเนี่ยล้นออกมานอกรถนะทางท้ายรถ
อืม มันเลยออกมาใช่
ครับ
แล้วเขาขับมอเตอร์ไซค์ตามแล้วมันเบรก
ไหม อุ้ย
โหยอ้อยทิ่มเข้าในเบ้าตาทะลุข้างหลังเลย
อ้า ย
เสียชีวิตคาที่เลย
โอ้
ครับ
ย
ครับและจนบัดนั้นถึงบัดนี้เนี่ยรถอ้อยก็ยังคงบรรทุกเกินกรอบกระบะของตัวเองมาอยู่
ค่ะ
ผมผม
เสมอ
ตรงตรงที่คุณปู่ว่าเนี่ยที่เพชรบุรีแต่ว่าผมเนี่ยเจอตรงตรงทางไปเขาค้อตรงเส้นระหว่างนครสวรรค์เข้าไปพิษณุโลกหรือเส้นตรงตากฟ้าอะไรเนี่ยนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
แบบที่คุณปูว่าเนี่ยมันล้นออกมาข้างก่อนนะแล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็สูงมากนะ
สูงขึ้นไป
แล้วก็เชือกก็มัดไว้เวลา
อ๋อ
อืม
เลี้ยวเธอก็จะเอ็นไปเอ็นมาแล้วรถตามหลังนะ
ใช่
อ๋อ
ถ้าเกิดเบรกปั๊บก็พุ่งมาแทงหรือไม่ก็เวลาแซงมองไม่เห็นนะ
ครับ
ค่ะ
สมมติเราขับรถตามหลังเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นข้างหน้าได้เลย
อืม ครับ
ถ้าไปใจร้อนแซงปั๊บเนี่ยเคยมีมาละสวนมา
อ๋อ ค่ะ โอ้โฮ
โป้งเดียวจอด
ทีเดียวเลย
ครับ
นะครับ
นะคะ
แล้วก็มันไม่ได้ขับคันเดียวมันพ่วงด้วยไง
ใช่
อื
<laughs> วันนี้ก็เกิดเหตุที่จังหวัดเลยนะครับร้อยตำรวจโทเดชขจรผาพาร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรผาขาวจังหวัดเลยก็รับแจ้งจากศูนย์วิทยุมูลนิธิสว่างคีรีว่าเกิดอุบัติเหตุที่บ้านพวยเด้งตำบลท่าช้างคล้องรถบรรทุกอ้อยพ่วงหนักกว่าสี่สิบตันพลิกคว่ำบนถนนครับทีนี้มันพลิกคว่ำเนี่ยมันคงไม่ไม่หนักหนาสาหัสอะไรแต่ว่าจุดที่มันคว่ำเนี่ยนะครับก็มีพ่อขับรถไปส่งลูกสาวลูกชาย
ม
ไปโรงเรียนแต่ว่ายังไม่ถึงโรงเรียนเนี่ยแวะซื้อถุงเท้ากับเครื่องเขียนที่ร้านซึ่งขายของอยู่ข้างทาง
อืม
ระหว่างยืนซื้อของกันอยู่นั้นไอ้รถอ้อยคันนี้ก็ขับมาแล้วมันก็มาพลิกคว่ำเอาตรงนั้นพอดี เพราะฉะนั้นอ้อยเนี่ยมันจึงล้มไปทับคุณพ่อแล้วก็ลูกสาวลูกชาย คุณพ่อกับลูกสาวอายุสิบแปดปีนะครับเอ่อเสียชีวิตส่วนน้องอายุสิบห้าปีที่เป็นน้องชาย เอ่อก็นำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทัน
อาการสาหัสนะคะ
ครับ
อืม
อืม
ประเด็นของผมมีอยู่สองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า ไอ้รถอ้อยคันนี้มันขับออกมาไกลแค่ไหนแล้วไม่มีตำรวจตำรวจเห็นเลยเหรอ
ครับ
ว่าลักษณะการบรรทุกของมันเนี่ยมันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแล้วหรือไม่
อืม ค่ะ
สภาพที่มันวิ่งมาเนี่ยมันจะดูปลอดภัยกับคนใช้รถใช้ถนนอื่นๆหรือเปล่ามันต้องควบคุมนะครับประเด็นถัดมาก็คือการขายของกันอยู่ริมถนนเนี่ย ริมแค่ไหนนะครับในที่สุดแล้วสองเหตุนี้ก็ประจวบเหมาะกันก็ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นมาก็เห็นใจครอบครัวนี้จริงๆนะครับ
อืมค่ะ
อืม
ก็อยากให้กวดขันเรื่องการบรรทุกเนี่ยนะหนึ่งบรรทุกเกินน้ำหนักเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อคนที่ใช้รถใช้ถนนอื่นๆและมันก็ทำให้ถนนเนี่ยพังเร็วด้วยเพราะถนนเนี่ยมันจะออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักได้ระดับหนึ่งเท่านั้นถ้าไม่เข้มงวดกันแล้วปล่อยให้เกิดเหตุแบบนี้อีกเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะต้องสูญเสียอีกกี่ชีวิตกว่าผู้ที่มีอำนาจตามกฎหมายจะบังคับใช้กฎหมายให้ตรงไปตรงมา ส่วนคนที่ขายของริมถนนนี่ก็ต้องตระหนักตลอดเวลาว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับครับก็เป็นอุทาหรณ์นะครับปีใหม่ก็ยังไงก็ห่วงกันนะครับขับรถระมัดระวังหน่อยบางทีปีใหม่ก็มีนะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเหมือนกับว่าถ้ามันมีออเดอร์มาเนี่ยยังไงก็ต้องรีบส่ง
ใช่ ครับ
นะครับแล้วก็ต้องขับไปอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้น
อืม
แต่ความเห็นแก่ตัวของคุณที่คุณจะบรรทุกต่อเที่ยวให้ได้มากที่สุดเนี่ย
ต้องต้องระมัดระวังมาก ครับ
มันเป็นภัยต่อคนอื่นไง
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเลยนะคะ
คุณต้องหยุดความเห็นแก่ตัวนั้นแล้วกลับมาทำตามกฎหมายว่ากฎหมายบรรทุกให้แค่นี้ก็แค่นี้นะครับ
ครับ
คุณอย่าประหยัดว่าเออเราวิ่งเที่ยวเดียว ใช้น้ำมันเที่ยวเดียวจ้างคนขับคนเดียวไม่ได้ครับ สิ่งที่คุณเห็นแก่ตัวเนี่ยมันไปปลิดชีวิตคนอื่นเขาอะ
ครับ
โดยเฉพาะเด็กอายุ สิบแปด คนหนึ่ง ซึ่งเขาควรจะมีอนาคตมีชีวิตต่อไปได้อะอย่างเงี้ยฐานความผิดมันก็นิดเดียวขับรถโดยประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
อืม
แต่ชีวิตเนี่ยมันมีค่ามากกว่าโทษที่คุณจะได้รับไง
อันนี้มันควรจะเอาผิดไปถึงเถ้าแก่ด้วยนะ
อ๋อใช่ฮะ
อ่าใช่ที่ให้รถเนี่ย
นะครับเพราะว่าคนที่ขับเนี่ยก็จะเป็นเป็นคล้ายๆชาวบ้านนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็รับจ้างขับรถได้เป็นเที่ยวแค่นั้นเองเขา
เออ
แล้วได้ไม่กี่ตังค์หรอก
ก็ต้องรีบทำเที่ยวได้ไม่กี่ตังค์
ได้ไม่กี่ตังค์ครับ
อันนี้เนี่ยฝากตำรวจที่เมืองเลยนะสภ.ผาขาวนะ
ครับ ครับ
ยังไงก็ว่าไปถึงเถ้าแก่ด้วยเถ้าแก่คงไม่ได้อยู่ที่ผาขาวเนี่ยหรอกเพราะว่ารถขับมาจากที่อื่น
ครับ อืม
นะครับยังไงขยายผลซะหน่อยนะครับอ่า
ครับ
ค่ะเอาอีกเรื่องหนึ่ง สามนิ้ววันนี้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเหรอ
มาแล้ววันนี้แล้ววันนี้
นึกว่าหมดไปแล้ว
วันนี้ไปที่งานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนด้วยนะคะ <laughs> เอาวันนี้ค่ะที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเขามีการจัดงานวันสิทธิมนุษยชนสากลมีการมอบรางวัลบุคคลและองค์กรที่มีผลงานดีเด่นด้านการส่งเสริมปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนประจำปี ห้าหก และ ห้าเจ็ด นะคะมีรางวัลเกียรติยศที่น่าสนใจมากมายค่ะเช่นนายเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เปิดโปงเรื่องของเครื่องจรวดระเบิดลวงโลก จี ที สองร้อย มีอาจารย์สศินเฉลิมลาภนะคะที่มุ่งทำงานเพื่อชุมชนและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะมีคุณเตือนใจดีเทศอดีตสวเชียงรายที่ทุ่มเทพัฒนาชนบทและคนชายขอบแล้วก็ยังมีรางวัลเด็กและเยาวชนได้แก่กลุ่มเผยแพร่กฎหมายนักสิทธิมนุษยชนเพื่อสังคมหรือกลุ่มดาวดิน
ครับ อืม
ได้รางวัลด้วยจากคณะกรรมการสิทธิ์นะคะและปรากฏว่าในขณะที่คุณอมราพงษาพิษประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้กล่าวปาฐกถาเรื่องปฏิรูปประเทศไทยต้องเข้าใจสิทธิมนุษยชนก็เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นค่ะมีกลุ่มเมล็ดพริกและนักศึกษาจากศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาเพื่อประชาธิปไตยแห่งประเทศไทยห้าคนออกมาชูสามนิ้วที่หน้าเวทีพร้อมกับชูป้ายที่มีข้อความว่าเลิกจ้างกรรมการสิทธิ์แล้วก็ได้มอบภาพ
ครับ นี่ เห็นในข่าวได้ถือรูปอาจารย์ อาจารย์อะไรนะ
อมรา
อมรา แล้วก็เขียนว่า missing person <laughs> บุคคลสูญหาย
เออนะคะก็มอบภาพการจับตัวนักศึกษาให้อาจารย์อมราด้วยโดยทูตตัวแทนกลุ่มเมล็ดพริกให้เหตุผลว่าทางคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยมีหน้าที่ส่งเสริมให้มีการปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชนในประเทศและตรวจสอบการกระทำที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่การทำงานของกรรมการสิทธิ์ตั้งแต่การชุมนุมของคนเสื้อแดงในปี ห้าสาม จนกระทั่งถึงการรัฐประหารของคอสอช.
กลับไม่ได้ทำหน้าที่ตามหลักการอย่างตรงไปตรงมา เลือกปฏิบัติไม่สามารถเป็นที่พึ่งในยามที่บ้านเมืองอยู่ภายใต้รัฐประหารได้ การจัดงานวันนี้จึงเป็นการหลอกตัวเอง เพราะสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในประเทศไทยถึงจุดตกต่ำที่สุด ดังนั้นเราในฐานะผู้เสียภาษีจึงต้องประกาศเลิกจ้างกรรมการสิทธิ์ค่ะ
คือน้องก็ไปรับรางวัลด้วยใช่ไหม
ไปรับรางวัล
เออ น้องที่ไปรับรางวัลเนี่ยคือกลุ่มดาวดิน
กลุ่มดาวดิน
อืม
แต่กลุ่มที่มาชูสามนิ้วเนี่ยเขาใช้ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มเมล็ดพริก
ครับ
อืม
กับกลุ่มนักศึกษาจากศูนย์กลางนิสิตเพื่อประชาธิปไตย
อืม
นะคะและปรากฏว่าก็เกิดเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
เมื่อตัวแทนนักศึกษากลุ่มดาวดินที่ขึ้นรับรางวัลบนเวที ได้แสดงสัญลักษณ์ชูสามนิ้ว และอ่านคำประกาศของกลุ่มว่ากลุ่มดาวดินจะไม่เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นในเวทีที่รัฐบาลหรือสปช.จัดขึ้น เพราะเห็นว่าคสช.ได้อำนาจมาโดยไม่ถูกต้อง และทางกลุ่มต้องการจะจัดเวทีประชาชนขึ้นมาเอง เพื่อสะท้อนความอึดอัดของคนในสังคม และเห็นว่าการประกาศกฎอัยการศึกเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน จากเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้น ทำให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและตำรวจจากสน.ทุ่งสองห้อง ต้องเข้ามาเจรจาจับกับกลุ่มดังกล่าวเพื่อรักษาความเรียบร้อย แต่ไม่ได้มีการจับกุมตัวนะคะ ก่อนที่กลุ่มนี้จะสลายตัวไปค่ะ
ครับ อยากรู้ว่าอาจารย์อมราจะว่ายังไง เพราะก่อนหน้านี้อาจารย์อมราให้สัมภาษณ์ว่านะที่กลุ่มดาวดินไปชูสามนิ้วและกลุ่มไปดูหนังชูสามนิ้วเนี่ยเป็นเสรีภาพในการแสดงออกของเขา
อืม
ซึ่งคสช.ก็ต้องยืนยันว่าท่านจะปฏิบัติอย่างไรกรรมการสิทธิ์นั้นไม่ได้เห็นด้วยกับการรัฐประหารนะ
ค่ะ
ผมยังเสนอแนะว่าถ้าไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารให้ลาออกเพราะกรรมการสิทธิ์รอบนี้เนี่ยอยู่ได้เพราะคณะรัฐประหารให้อยู่
อืม
เมื่อไม่เห็นด้วยอยู่ทำไมอ่ะ
อืม
ก็ต้องประกาศลาออกสิว่าฉันไม่เป็นกรรมการสิทธิ์ให้คณะรัฐประหาร
อืม ฉันไม่ไม่ไม่นั่งเรือแปะแล้ว
เออก็เมื่อคุณบอกว่าคุณไม่เห็นด้วยคุณก็ต้องออกเลย
อืม ครับ
เออ
แต่นี่ ฉันไม่เห็นด้วยนะกับการรัฐประหารแต่ไอ้เก้าอี้ที่ฉันนั่งอยู่นี่คณะรัฐประหารให้ฉันอยู่ต่อ
ยังอยู่
ฉันอยู่ได้ฉันนั่งได้นะก็ดีแล้วที่เดี๋ยวมาชูสามนิ้วที่เนี่ยนะฮะ
ยังอยู่ <laughs> แล้วก็ไล่ให้ออกด้วย
เออเลิกจ้างด้วยนะครับ
อ่า
แหมหนามยอกกับหนามบ่งจริงๆนะครับอย่างไรก็ตามสังคมไทยดูข่าวนี้แล้วก็คงนึกถึงคำว่ากาลเทศะ
ถูก
นะครับ
อืม อืม
ควรที่จะประสานกับผู้จัดงานว่าในฐานะของคนที่มารับรางวัลเนี่ยขอโอกาสในการกล่าวอะไรสั้นๆได้หรือไม่
อืม
นะครับในการทำอย่างนี้เนี่ยไม่เป็นผลบวกกับผู้กระทำหรอกมันเป็นผลลบ แต่เด็กเหล่านี้ก็คงไม่ได้สนใจอะไรเขาต้องการเพียงพื้นที่ในการแสดงความรู้สึกทางการเมืองของเขาเท่านั้นเขาจะได้ดูเหนือดูใต้ดูกาละดูเทศะหรือไม่นะเขาดูท่าเขาไม่สนใจครับ
ครับ
ผมจึงถามว่าแล้วอาจารย์อมราพงษาพิษจะว่ายังไงเนี่ยนะฮะ
อืมในข่าวนี่ไม่ได้พูดถึงนะคะ
ครับอ่า
ใช่ฮะ
ครับคงคงกำลังตกใจ
ว่าอาจารย์อมราท่านว่าอย่างไร
เอาก็ missing person ไง
อยู่
อ๋อหายไปเลย
เป็นบุคคลสูญหาย
ค่ะ มีเวลาอีกสองนาทีหนิงไปเร็วๆกันแล้วกันนะคะพลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริค่ะ บอกว่าทางศาลทหารเนี่ยเตรียมจะออกหมายจับซ้ำครั้งที่สองนะคะ กับเครือข่ายของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์นะคะ ส่วนเอ่อเรื่องของพลตำรวจขออภัยพันตำรวจโททรงรักขุนศรีรองผู้กำกับการหกกองปราบปรามยังขาดราชการครบ สิบห้า วันก็จะถูกให้ออกจากราชการทันที ตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้รวมถึงเสี่ยโจ้ด้วยนะคะ
คนนี้ผมห่วงจริงๆนะพัน
มาถึงตอนนี้เขาไม่สนใจแล้วเรื่องราชการอ่ะ
พันตำรวจโททรงรักเนี่ยนะ
เป็นไงคะ
หายไปเลยนะแล้วก็ไปให้ปากคำครั้งเดียวหลังจากกลับต่างประเทศแล้วก็หายไปเลย
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็น คิดว่าจริงๆก็ยังไม่ถูกตั้งข้อหาอะไรนะครับแล้วก็
อืม
เป็นพี่พี่จะอยู่ไหมสถานการณ์แบบเนี้ย
นั่นน่ะสิผมกลัวผม
แต่แต่แต่หนีไปก็
มันไม่ใช่แค่เรื่องข้อหาเนี่ยพี่
ผมกลัวแกจะไม่หายเองนะสิ
อันตรายนะ แต่หนีไปก็อันตรายนะคะ
นั่นน่ะอันนั้นน่ากลัว ครับ
เกิดแต่คงคงหายคนละประเด็นกับอาจารย์อมราเมื่อกี้นะ
ค่ะ เรื่องของกำนันเสียค่ะนะคะ วันนี้ศาลได้เลื่อนอ่านคำพิพากษากำนันเสียนะคะ เพราะว่ากำนันเสียเนี่ยป่วยนะคะ
ครับ
อ่า เรื่องของเอาวันนี้มีเหตุการณ์หม้อลมที่โรงไฟฟ้าขนอมระเบิด
ครับ
ทำให้คนงานเสียชีวิต สอง ราย แล้วก็บาดเจ็บอีก สอง รายค่ะ
อันนี้ที่นครศรีธรรมราชนะ
อืม
นครศรีธรรมราช
ครับอืม
เฮ้ยเรื่องพระหน่อยเรื่องพระหน่อย
ค่ะ โอ้
อ่ะ
พระ
อะ
พระออกบิณฑบาต
พระปลอมระบาดทั่วเมืองเลยค่ะ วันนี้เจ้าหน้าที่จากเจ้าหน้าที่พระศาสนาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ครับ
ได้เดินทางไปตรวจสอบพระปลอม ในเขตตัวเมืองเทศบาลเมืองทุ่งสง แล้วก็ใกล้เคียงค่ะ แล้วก็พบภาพว่ามีพระเนี่ยทั้งมายืนแล้วก็มานั่งอยู่ข้างร้านขายอาหารอาหารน่ะนะคะ
คือทีหลังก็ทำขายซะเองเลยสิครับนะฮะ
ก็ไม่แน่นะอาจจะมีเอี่ยวก็ได้นะคะ ไปพบพระสงฆ์ทั้งยืนแล้วก็นั่งบนเก้าอี้คอยรับบิณฑบาตและมีพ่อค้าแม่ค้าตั้งโต๊ะขายอาหารแห้ง
ครับ
คือใครต้องการจะซื้อของใส่บาตรเนี่ยก็มาซื้อ เสร็จปุ๊บก็เดินไปสองก้าวใส่ตรงนั้นได้เลย
ใส่ตรงนั้นเลย อืม
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วก็สอบถามขอดูหลักฐานการเป็นพระ ก็ปรากฏว่าพระเขมร สามถึงสี่ รูปก็วิ่งหนีกัน แล้วก็ทิ้งบาตรพระเอาไว้ แล้วก็มีพระสงฆ์รูปหนึ่งที่มากับคณะผู้ตรวจสอบ ถูกพระที่นั่งรับบิณฑบาตชกเข้าที่ยอดอกหนึ่งที
เอา
โอ้ย
ค่ะ แล้วก็ต่อว่าต่างๆนานานะคะ ทางคณะผู้ตรวจสอบจึงได้นิมนต์พระสงฆ์ทั้งหมดไปสอบถามที่วัดเขาปรีดีถึงการกระทำในครั้งนี้นะคะ หลังจากที่ทางคณะสงฆ์ได้สอบถามแล้วก็ลงมติว่าให้พระสงฆ์ที่มานั่งและยืนบิณฑบาตนั้นกลับไปยังวัดต้นสังกัดเดิมโดยทางเจ้าคณะตำบลจะเดินทางไปยังวัดต่างๆในตัวเมืองทุ่งสง เพื่อขอให้เจ้าอาวาสแต่ละวัดนั้นดูแลอย่าให้พระลูกวัดออกบิณฑบาตแบบนี้อีกค่ะ
อันนี้ในกรุงเทพก็มีนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ไปนั่งอยู่ผมไม่รู้พระจริงพระปลอมนะคนละประเด็นนะประเด็นก็คือไปนั่งอยู่เช้าๆตรงข้างแผงขาย ขายกับข้าวนั่นแหละแล้วก็ก็เตรียม
ข้าวแกงอ่ะอ๋อ
อืม
ไว้ทางนั้นทางร้านก็เตรียมไว้เป็นชุดเป็นชุดนะ
ใช
ครับ
ถ้าจะขยายผลจากเรื่องนี้นะเขาเรียกทางพระตำรวจพระหรือว่าตำรวจจริง
่ ค่ะ
พระวิญญาธิการครับ
จะทำอะไรเนี่ยนะครับอยากรู้ข้อมูลอยู่ตรงไหนตรงไหนนี่ติดต่อมาติดต่อมานะครับ
ค่ะตรวจสอบให้หมดเลย ค่ะ ค่ะอ่ะหนิงปิดท้ายอ่ะพี่ปูมีอะไรเพิ่ม
<laughs> อ่ะ พรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าเจอพี่โอกับพี่
ครับ
ค่ะ
สำราญเจ็ดโมง
เจ็ดโมงครึ่ง
ค่ะ
ครึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สิบโมงก็เจอกับพี่ปูกับพี่หนิงนะฮะ
ค่ะ
ครับ
<laughs> เจอกันได้นะคะพรุ่งนี้ค่ะปิดท้ายวันนี้ต้อนรับพี่โอ
ครับ
ที่มาเยี่ยมเยียนข่าวฟ้ายามเย็นแล้วก็มอบให้พี่ปูด้วยแล้วก็เผื่อพี่ต้นไม่รู้ดูอยู่หรือเปล่ามา
ครับ
jingle bell กันหน่อยดีกว่าค่ะกับสาวนางนี้เขามีวิธีการ
นะฮะ
jingle bell ที่กุ๊กกุ้ยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่โอกับพี่ปูดูแล้วกันค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ